ต่อกันอีกคลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไงมันก็ต้องมี คือยังไงก็ต้องมีใช้ติดไว้ที่สวนนะครับก็คือ นี่ มีด มีดตัดปลายอาจจะหักนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ มีด นะครับ อีกอันนึงปลายหัก สองกรรไกร นะครับ กรรไกรนะฮะ ผมก็จะมี นี่อัน นะครับ นี่อีกอัน นี่อีกอัน <laughs> หลายอันซะเหลือเกินสรุปมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หกอัน แล้วไงต่อครับก็ <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ นี่คืออะไรงงงงนะครับ อันนี้คือที่ฝน กรรไกรฝนมีดนะครับ ซึ่งทุกคนควรจะต้องมีคือสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้ หินลับมีดเนาะ มันไม่ค่อยคม นี่นะ คือ คือตัดมาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ขาดแบบอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูวิธีใช้นะครับก็คือ ตัวนี้นี่ใช้ยังไงตัวนี้นะครับ ใช้ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนโดยที่ เนี่ยเห็นเห็นเห็นไหม เนี่ยครับ เราจะเอามีดนะฮะแบบนี้วางไว้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับ จริงๆเอาแค่ด้านเดียวพอแค่นี้เองห้าที โอ้โห ไง นะ นะครับ นี้ก็ได้ใช้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่มันจะมีคมที่ฝนอยู่เห็นไหมฮะเนี่ยด้านนี้ ด้านซ้ายมือนะฮะ ก็ จับที่ถนัดที่เหมาะด้านนี้ก็ได้นะครับ เอาสักด้านหนึ่งนะฮะ ฝนด้านเดียวนะครับอย่าฝนแบบซ้ายขวาซ้ายขวานะครับไม่คมนะฮะ ห้าหกทีพอนะครับ แค่นี้ ส่วนกรรไกรนะฮะ จริงๆมันคมอยู่แล้วกรรไกรนะ โอ้ยไม่คม <laughs> ดูนะฮะ ก็ถือว่านิดนึง กรรไกรฝนยังไง มันก็จะมีบอกเห็นไหมครับว่านี่ ก็คือ นะ ตั้งป้อมเลยครับ เหน็บอย่างนี้นะฮะ จับอย่างนี้นะ เหน็บงี้ ตัวนี้จะเป็นฝั่งที่ฝนนะ ดึงนะฮะ ตั้งๆก่อน อ่า ด้านนี้ได้แล้ว นี่อีกด้านหนึ่งกลับด้านนะครับ ด้านคมมันจะอยู่ด้านนี้นะ ให้ด้านคมเนี่ยมันลงตรงนี้ ลงตรงนี้ เนี่ยลงตรงนี้ เห็นไหมมันมีสองด้านเห็นไหมฮะ โอ้โหอันนี้เข้าเลย คือได้ยินเสียงกินเนื้อเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูใหม่ เออคมกว่าเดิม <laughs> คมกว่าเดิมนะครับ อ่าอ่า หมดแล้วไม่ต้องปักซะมั้งเนี่ย <laughs> นะครับ อ่าโอเค ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับบางคนเขาก็จะมีแบบว่าพวกโปรนะก็จะแบบ มันจะเป็นแท่งแท่งฝนนะเนาะ อย่างเงี้ย ก็ได้ ได้หมดนะครับถ้าเราเข้าใจว่า ฝนมีดฝนยังไงไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค์ซื้อหรอกอันนี้ผมก็คือแบบ เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเออมันก็ไม่แพงนะครับแค่ร้อยกว่าบาท นะบางคนฝนไม่เป็นไงมันต้องมีแบบเนี้ย แม่ <laughs> มานั่งถ่ายคลิป <laughs> นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดู ไอ้ขอขอเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับจริงๆผมก็เอาไว้ตัดกล้วย หนึ่งแล้วแต่มันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ซึ่งบางคนเขาก็ใช้เคียวเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ เวลาเราจิ้มไปเรากดไปในไหลนะไหลไหลไม่ว่าจะเป็นไหลอะไรก็ได้ใต้ดินฮะแล้วก็ ชุก เนี่ย นะ ฮะ อ่า ฮะคมไหม โอ้นี่ไม่ต้องใช้นี้เลยเนี่ย <laughs> ใช้ก็ได้เลยครับบางคนก็จะมีแบบที่อย่างนี้ ถึงบอกครับเราก็ adapt ใช้ดูด้านคม ด้านไหนเป็นสันด้านไหนเป็นคมนะฮะก็ ให้ถูกถึงบอกนะครับว่าบางทีอะ เจอลูกทุ่งเข้าไปอะ <laughs> มีดฝนกับมีดยังได้เลยนะเมื่อก่อนอะเนาะ มีดฝนกับมีดอะ เนี่ยเขาจะ อย่างเงี้ย นะ เราก็ได้กลับด้าน ฝนให้มันเป็นแบบ สามเหลี่ยมอ่ะ อ่ะ คมจริงนี่ อ่ะ โอเคครับก็ ใครที่ ขี้เกียจอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยต้องใช้แบบว่า เขาเรียกอะไรต้องจ้างเขาฝนละเออกรรไกรเราอยู่ไหนอะกรรไกรที่ว่าซื้อมาแพงๆอะ คือพวกนี้เนี่ยโดนสนิมไม่ได้นะครับเพื่อนจริงๆกรรไกรพวก ฮะ
แพงทุกอัน
กรรไกรพวกเนี้ยโดนสนิมไม่เอ้ยโดนน้ำไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยเป็นสนิม เวลาเราใช้เนี่ย
กล่องกล่องกระดาษ
ควรจะใช้ ที่มันเป็นไหนกล้องไหนสแตนเลส นะ
มันมีปะ ไม่รู้
ควรควรจะใช้ที่มันเป็นสแตนเลสนะครับ อืม
ที่หนูของ
ควรจะใช้ที่มันเป็นสแตนเลสแบบนี้นะผม เอาไว้ใช้ตอนกิ่งนะครับตอนกิ่งตัดกิ่งเออแต่ถ้า เอาไว้พวกตัดพวกฟิโลอ่ะมึงเอ้ยอย่างเงี้ย <laughs> สนิมคือเขาไม่ใช้กรรไกรแบบนี้ตัดกันเพราะว่า มันใหญ่ลักษณะของมันคือมันใหญ่นะครับคือมันใหญ่คือ มันไม่เหมาะพอตัดปุ๊บแผลมันกว้างนะครับมันทำให้แผลมันช้ำก็เลยไม่เหมาะ กรรไกรที่เหมาะแบบนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ หมายถึงว่ากิ่งใหญ่ๆไม่เหมาะมันจะทำให้แผลช้ำนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้คัตเตอร์นะหรือมีดแบบบางๆนะครับตัดและกรีดตรงนี้ตรงตำแหน่งปลายเนี้ยก็จะใช้กรีดได้ กรีดพวก อ่ากรีดอย่างเงี้ยกรีดกรีดอย่างเงี้ยครับจืบ จืบก็ลอง adapt ดูนะครับว่ากรีดอะไร กรีด กรีดเออนะนั่นแหละตามนั้นแหละก็เพื่อนก็ไป adapt ใช้กันเอาเองนะครับว่ากรีดอะไรนะ บางคนก็กรีดตาเออ อ่าอย่างเงี้ยกรีด นี่ แล้วก็คว้านอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ คว้าน ลอกเปลือก คว้าน เหมือนใช้ตอนกิ่งอะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ มันจะถนัดกว่าเพราะว่ามันมีส่วนโค้ง นี่กรีด อุ้ย <laughs> กรีดหนักไม่น้อยหักเลย <laughs> ไม่ตัดทิ้งด้วยนะ <laughs> กำลังแบบ สาธิตให้ดูคือกดหนักไปหน่อยคือจริงๆอ่ะอันนี้มันไม่ได้ตอนกิ่งคือผมเอามาทำให้ดูว่าลักษณะของมีดเนี่ยมันกดแบบนี้นี่มันอย่างนี้มันใช้อย่างนี้ <laughs> นะครับ ไม่ตัดทิ้งด้วยเอออย่างนี้ใช้ลอกเปลือกอย่างนี้นะครับแล้วก็แกะ นี่นี่นี่ นี่อย่างนี้นะครับ มันใช้ถนัดกว่าไงเราก็เลือก ตามใช้งานเนาะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม บางคนขูดเนี่ยเพราะว่าเวลาเราตอนกิ่งเนี่ยเราต้องขูดถูกไหมขูดเนื้อเยื่อมันออกแล้วขูด แหมันง่ายกว่าเห็นไหมเพราะมันมีส่วนโค้งเห็นไหม อืม แต่ถ้าใช้มีดแบบเนี้ย ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่า อะไรที่ใช้แล้วมันแบบตอบโจทย์อะ เร็วคล่องมือกว่าเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ทำต้นเดียวนะครับมันก็จะเร็วนะครับ นี่ นะ จบ คลิป ก็เวลาใช้นะครับ อย่างพวกต้นฟิโลเนี่ย ควรจะพ่นแอลกอฮอล์ก่อนนิดนึงนะครับแอลกอฮอล์ที่เราฉีดมือนะฮะพ่นก่อนปึ๊บปึ๊บสักสิบวิให้มันแห้งแล้วก็เอาไปใช้ นะครับ พ่นมันจะดีกว่านะ ส่วนในพวกกรรไกรแบบนี้มันใช้ตัดกิ่งใหญ่ๆเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องพ่นนะฮะเพราะว่า เนื้อเยื่ออะไรมันคนละแบบกันนะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ เป็นคลิปแนะนำให้เพื่อนๆนะครับอย่าเป็นสนิมมากนะฮะ <laughs> นะครับ แบบนี้เดี๋ยวส่งส่งต้องส่งละ ส่งโรงละ <laughs> ส่งส่งร้าน
เมื่อกี้บอกว่าแต่สนิมไม่มีผลต่อต้นไม้
ส่งส่งร้านนะครับแต่สนิมมันไม่มีผลต่อต้นไม้นะครับหมายถึงว่าเวลาเราตัดกิ่งตัดอะไรอะตัดได้นะครับไม่มีผล แต่ อย่างเชื้อโรคอ่ะอ่าที่ให้ฉีดเนี่ยไม่ได้ฉีดสนิม <laughs> ฉีดเชื้อโรคนะ บางทีติดเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรหลายอย่างเราฉีดไว้จะดีนะครับไอ้สนิมเนี่ยแต่มันไม่คมไงถามว่าคมไหมมันก็ ก็พอได้ตัดได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมแผลมันใหญ่ ตัดได้ไม่ใช่ตัดไม่ได้นะครับอันนี้มันอ่อนไงเพราะว่าอันเนี้ยใช้ตัดแบบแข็ง อืมแบบแข็ง ก้านแข็ง อืม อืม เนี่ย โอ้โห อย่าโดนกล้อง ครับ อ่ะโอเคก็ ใครที่ มีดไม่คม ดูคลิปนี้จบก็ ไปรับมีดซะนะครับเพราะว่า <laughs> มีดคือ ของคู่กายของเรานะครับที่จะต้องคมตลอดเวลานะครับ อ่ะโอเคก็ยังไงก็ เหมือนเดิมครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปนี้ มีด